สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หมวดชายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้หมวดชายก็จะพาพี่น้องมาดำปลาคือเก่าครับนี่ มื้อนี้ก็ สิมาเลาะเอาปลาหมอตาลครับ หรือว่าปลา ปลาก้านั่นแหละครับ มาเล่นของน้อยก่อน ถ้าพอของใหญ่ก็จังว่ากัน แต่ว่าเอาเปลี่ยนปืนมาใหม่ เอาปืนน้อยมากครับ เอาอีปอก เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานเลยครับ ว่าสิเป็นยังไงครับ
โอ้มันกินที่ไรดิ โอ้ทำผมก็เห็นอย่างนี้คักเลย โอ้แบบตัวไอ้ตอกไม่ลงดีใช่ไหม
โอ้ยบ่ถือเสย เฮ้ย เข้าก็เข้าบึกบึกน้อยนี่ อู้ ดิ โอ้ยเด็กว่าตัวใหญ่พี่ดอกเลย เอา เก็บก่อน ว่าจะปรับปืนได้ โอ้ โอ้ยพี่ดอกเลย นี่ได้ยื้อบุอยู่ บุถึก
โอ้โหปวดหูอ่ะ
โอ้ย หาเลาะยิงแถวนี้ ว่าหาเลาะยิงแถวนี้ก่อน ครับพี่น้องครับตอนเดี๋ยวเขากันขึ้นแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ บดียิ่งหลุดหลายพด ครับพี่น้องครับนี่มาสรุปผลงานครับนี่ ได้เป็นปี๊บแล้วครับนี่ นี่ ปากกาปลานินอะยะนี่ผลงานเขาสองคนมือนี่ นี่ปากกา ปลาหมอตาลครับนี่ อุ้ย นี่ปลานิน นี่พานทองใส ยิงเงานะครับ นี่สูตรผสมปลากาครับนี่ก้อยปลากากระแซบด้วยครับ โอ้ได้อิ่มแล้วครับ ผลงานเขา เอา เอาไว้สำนีนะครับ เดี๋ยวจังพอกันไม่คลิปหน้า เอาเดี๋ยว โชว์ปลานิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับ นี่อันนี้ปลานิ่น ปากกาใหญ่กับมี นี่ปากกา ปลาหมอตาล ได้หนึ่งปิ๊บครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ